ใส่ฟันปลอมแล้วฟันโยกไม่อยากใส่อีกแล้วพี่หมอโชคใช้ออนโฟแก้ไขยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้เพราะว่าความรู้ดีๆไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับ เคสนี้นะครับอยากเล่าให้ฟังคือหลายคนก็มาถามพี่หมอโชคนะถ้าเราฟันโยกเราควรรักษาแบบไหนดีนะครับเคสนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยคนไข้เนี่ยใส่ฟันปลอมมานานแล้วอ่ะคุณแม่ใครเคยใส่ฟันปลอมบ้างยกมือขึ้นอ่าใช่ไหมครับ ใส่ฟันปลอมเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งคือเมื่อเราใส่เป็นการรักษาที่ดีมากเพราะเราไม่มีฟันใช่ไหมครับแต่พอเอาฟันปลอมไปเกี่ยวกับฟันเกี่ยวไปเกี่ยวมาฟันที่โดนเกี่ยวไม่ผุก็โยกใช่ไหมครับคุณแม่ท่านนี้นะมาหาพี่หมอโชคเนี่ยตอนใส่ฟันปลอมมาหลายสิบปีแล้วแล้วเหงือกก็ยุบลงมันแฟบลงแฟบลงแฟบลงก็จะเห็นว่าเหงือกมันหายไปครึ่งนึงเลยเนี่ยดูดูครึ่งนึงเลยแล้วฟันหน้าที่ถูกเกี่ยวอ่ะก็โยกขึ้นโยกขึ้นคุณแม่มาหาบอกว่าฟันปลอมที่ใช้มาเป็นแบบหลายปีแล้วเนี่ยฟันหน้าเริ่มโยกฟันปลอมก็เริ่มขยับใครที่มีใส่ฟันปลอมเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเรามีฟันปลอมมีตัวเกี่ยวเยอะๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่พอฟันที่ไว้เกี่ยวมันหายไปหายไปหายไปอย่างเคสคุณแม่เนี่ยมีเกี่ยวข้างเดียวใช่ไหมครับสิ่งที่จะเจอคือ <laughs> เวลาเคี้ยวข้างเนี่ยมันจะอร่อยที่มีฟันอ่ะอีกข้างนึงมันจะแบบ ขยับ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 เนาะตึ๊บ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 อย่างเงี้ยคนไข้ก็จะไม่ happy นะครับแล้วของคุณแม่เนี่ยเป็นตรงข้ามกันด้วยคือข้างนี้อ่าข้างนี้ไม่มีฟันส่วนอีกข้างนึงข้างล่างขวาไม่มีฟันคือมันจะแบบไขว้กันแบบนี้คนไข้ก็เริ่มแบบไม่โอเคกับการเคี้ยวแล้วเนี่ยคือปัญหาของฟันปลอมถอดได้ที่ถามว่าดีไหมเป็นการรักษาที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าในฟันล่างก็จะเจ็บง่ายเวลาไม่มีฟันเกี่ยวเยอะๆฟันก็จะขยับง่ายนะครับแล้วก็กินอะไรก็จะเศษอาหารติดต้องถอดมาล้างถ้าไม่ถอดล้างฟันที่ไว้เกี่ยวก็จะผุได้หรือว่าเคี้ยวหนักเกินไปฟันที่ต้องรับแรงเยอะๆก็สามารถโยกได้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติเป็นข้อจำกัดของฟันปลอมถอดได้เคี้ยวได้จำกัดในระดับหนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าฟันเกี่ยวเยอะๆเนี่ยก็จะเคี้ยวได้ใกล้เคียงแหละแต่เมื่อไหร่ก็ตามอย่างเคสนี้เนาะคุณแม่น่าจะเคี้ยวได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเคี้ยวปกติซึ่งนั่นเป็นข้อจำกัดก็จะเห็นว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะหรือใครก็ตามที่ใส่ฟันปลอมเนี่ยหนึ่งคือเคี้ยวไม่สะดวกอาหารเหนียวอาหารแข็งก็จะเลี่ยงถั่วนะครับลาบอะไรเงี้ยที่มันเป็นก้อนเล็กๆเนี่ยก็จะไม่ชอบนะครับหรือการเคี้ยวที่ไม่ละเอียดก็ทำให้เกิดท้องอืดขึ้นได้นั่นเป็นข้อจำกัดของฟันปลอมถอดได้ในเคสนี้เนี่ยฟันโยกด้วยฟันปลอมขยับด้วยก็มาหาพี่หมอโชคเคสนี้คุณแม่ให้ข้อจำกัดว่าอยากจะทำฟันปลอมแบบไม่เอาถอดได้แล้วเพราะหนึ่งคือไปไหนก็ไม่มั่นใจฟันที่โยกมันเหยินออกมาแม่บอกว่ามีคนทักต่อให้เราสูงอายุเนาะคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะใครบอกมาหาพี่หมอโชคบอกทำฟันขอเคี้ยวได้ไม่ต้องสวยพี่หมอโชคบอกไม่ได้ครับ ทำฟันมันต้องออกมาดูดีมีบุคลิกภาพที่ดี สวยไม่สวยเนี่ยแล้วแต่คนเนาะบางคนบอกฟันยื่นนิดนึงแบบโปรไคนิดนึงแล้วริมฝีปาก ตรงนี้เป็นรายละเอียดที่พี่หมออ่ะจะใส่ใจพยายามใส่ใจให้คนไข้ทุกคนว่าคำว่าสวยอ่ะมันต้องคุยกัน พี่หมอมักจะถามคนไข้ถามคุณแม่เสมอเลยว่าคุณพ่อเสมอเลยว่า ฟันที่ชอบอ่ะดาราคนไหนหรือฟันตัวเองในอดีตเอามาให้ดูหน่อย เพราะรอยยิ้มแต่ละคนที่แบบเราหรือคนไข้เนี่ยประทับใจไม่เหมือนกัน ก็เลยต้องมานั่งแบบใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้มากๆ เพื่อให้รอยยิ้มออกมา คุณแม่บอกว่าไม่อยากใส่ถอดได้แล้ว เพราะไปไหนมาไหนฟันก็หลุดเพิ่มมากขึ้นก็ต้องมานั่งทำใหม่ แล้วก็เจ็บด้วยนะครับ เวลากินอาหารเหนียวเหนียวแข็งแข็งนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อีกก็ไม่มีความประทับใจไม่มีความสุขนะครับสองคือมันปอนพอได้บางทีลืมใส่อ้าวเสียบุคลิกภาพ บางทีลืม <laughs> ลืมที่ร้านต้องวิ่งไปเอาคุณแม่บอกโหไม่ประทับไม่ไม่ไม่โอเคเลย ก็เลยขออนุญาตบอกคุณหมอว่าพี่หมอโชคช่วยทำฟันปลอมมันติดแน่นได้ไหมทีนี้จะเห็นว่าเหงือกของคนไข้เนาะข้างซ้ายเนี่ยมันบีเอียงแบบขึ้นไปหมดเลย ซึ่งตรงนี้พี่หมอก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เหงือกเอียงแบบนี้พอเราถอนฟันไปนานๆเหงือกมันก็แฟบได้พอเหงือกแฟบสิ่งที่เราต้องเจอคืออะไรครับ สิ่งที่เจอคือไม่สามารถฝังเป็นซี่ๆโดยที่เราจะขึ้นฟันออกมาสวยงามได้ แล้วก็ถ้าเราฝังเป็นซี่ๆเราต้องปลูกกระดูกเยอะมาก เจ็บตัวมาก คนไข้ก็จะเหนื่อยมากด้วยนะครับ แล้วกว่าจะเสร็จเคสนี้ก็น่าจะหลายปีนะครับ เป็นปีปีสองปีเลยนะครับ กว่าจะเสร็จได้ complete เนาะ ซึ่งพี่หมอก็คุยกับคนไข้ว่าถ้าจะเอาเป็นติดแน่นแบบนี้เนี่ย ทางเลือกที่เราอาจจะทำให้คนไข้ก็อาจจะเป็น All on four นะครับ ก็ต้องตอบก่อนว่า All on four เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนานแล้วนะครับ แต่ที่พี่หมอโชคเริ่มสนใจแล้วเริ่มเปิดใจใน All on four หนึ่งคือมีรากเทียมยี่ห้อที่เรารู้สึกว่าเราไปเรียนมาที่อิลาพิโอที่บราซิลเนาะ มันตอบโจทย์อุปกรณ์ component ครบ เกลียวรากเทียม ความยาวรากเทียมเหมาะสม มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ในการฝัง มีตัวต่อมีหลายแบบ แก้งานได้แบบทุกมิติทุกองศาคนไข้มีโอกาสได้ใส่ฟันวันแรก ๆ เลย ซึ่งรู้สึกว่าเออพอโจทย์มันใช่ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลย คือการมาถึงของเทคโนโลยีสแกนเนอร์หรือ ทรี ดี Printing เครื่องไม้เครื่องมือสามมิติเนี่ยมันทำให้พี่หมอรู้สึกว่าการทำมันเนี้ยมัน take time ในคนไข้อะน้อย เราสามารถได้งานที่แม่นยำที่สุด เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราพิมพ์พิมพ์ธรรมดาต้องพิมพ์ละเอียด พิมพ์ละเอียดเสร็จต้องพิมพ์ verify อีกรอบนึง จะพิมพ์กี่รอบมันพิมพ์ถี่มาก แล้วคนไข้กว่าจะเสร็จเนี่ยก็ใช้ระยะเวลานานเพื่อให้ได้ความแม่นยำในระดับที่เราต้องการ ถ้าไม่ได้สิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือตัวเหงือกตัวฟัน มันจะโหลดแรงไม่เท่ากัน ซึ่งมันจะมีผลในระยะยาวกับตัวรากเทียมนะครับ ซึ่งเห็นมาแล้วก็รู้สึกว่าเออเราไม่ประทับใจถ้าเป็นแบบนั้น ทีนี้พอการมาถึงของเครื่องมือและเทคโนโลยีที่เหมาะสม เห็นเคสจริง เห็นการ recall คนไข้ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ แล้วมันดีกับคนไข้ เราจึงเลือกจุดของ All on four เนี่ยมาตอบสนองในเคสนี้ เคสนี้คุณแม่เลือก All on four เนี่ยพี่หมอเลือกให้ก็คุยกันว่าแม่บอกไม่มั่นใจอยากเห็นฟันและเหงือกที่แบบ perfect ดีงาม พี่หมอดูแล้วเวลามีจำกัดไม่อยากปลูกกระดูกนาน ก็เลยใช้ All on four เนี่ยเป็นการเป็นเครื่องมือในการตอบโจทย์คุณแม่ ซึ่งวันที่ทำนะคุยงานกับพี่หมอเข็นคุยคุยคุยกันเสร็จปุ๊บวันที่ทำเนี่ยพี่หมอโชคเตรียมฟันปลอมให้คุณแม่เตรียมเสร็จปุ๊บพี่หมอเข็นลงมือทำพี่หมอโชคมาใส่ฟันปลอมชั่วคราวให้คนไข้วันนั้นเลยข้อดีของ All on Four ที่หมอพี่หมอโชคเนี่ยมักจะเลือกใช้คือ All on Four เมื่อเราฝังเสร็จวางแผนมาดีกระดูกทุกอย่างดีจะได้ฟันในวันนั้นเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่หมอโชคเนี่ยมักจะได้ฟันคนไข้คนไข้จะได้ฟันกลับบ้านเลยข้อดีของมันคือฟอร์มเหงือกสวยเจ็บตัวน้อยเพราะว่าเวลาเราถอนฟันตัดกระดูกฝังรากเทียมเนี่ยคนไข้เป็นแผลตรงนี้มันไม่มีอะไรป้องกันเนาะเราต้องกินอะไรใช่ไหมมันจะเจ็บแต่เมื่อไรก็ตามที่มีแบบฟันปลอม All on Four ที่แบบเป็นตัวชั่วคราวมารองไว้อะคนไข้จะไม่ค่อยเจ็บซึ่งอันเนี้ยก็คนไข้ happy มากนะครับแล้วก็เมื่อทำเสร็จฝาบนนะครับก็คือฟันบนและวิธีหนึ่งก็ทำมาทำฟันล่างทำเสร็จปุ๊บสองครั้งนะครับคนไข้มีฟันเรียบร้อยเลยพี่หมอระหว่างทางเราก็ดูแลแผนไปจนกระทั่งใกล้วันเสร็จพี่หมอโชคก็เอาฟันปลอมให้ลองชุดที่หนึ่งแม่ชอบไหมครับขั้นตอนการลองฟันก่อนตัวจริงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับการตัดชุดเนาะแล้วเราให้คนไข้เนี่ยลองใส่ตัวชั่วคราวของเราเนี่ยสามเดือนเดือนสองเดือนเนี่ยให้คนไข้ดูว่าเราชอบไหมไปปรับตัวไปถามคนรอบข้างว่าชอบไหมพอจะมาพิมพ์จริงพี่หมอโชคจะคุยแล้วคุยอีกว่าแม่มีฟันที่ชอบไหมมีใครที่บ้านทักว่าอยากได้มุมฟันตรงไหนไหมมีหลายเคสที่ใน step เนี้ยพี่หมอโชคให้คนไข้เนี่ยลองฟันชุดเนี้ยอีกประมาณ สาม สี่ ห้า ครั้งเลยจนกว่าจะถูกใจจริงๆมีหลายเคสนะครับที่ เอารูปดาราดาราคนนี้แม่ชอบมากเลยแม่อยากมีฟันคล้ายกับคนนี้พี่หมอโชคก็จะมองประเมินรูปหน้าคนไข้ดูริมฝีปากที่เราต้องเสริมอะไรเงี้ยดูแล้วมันเป็นไปได้ไหมก็จะตอบคนไข้ว่าเอาเป็นไปได้ครับเดี๋ยวลองดูกันเนาะ คุณแม่จะได้มีความมั่นใจในในทำฟันแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ฟังก์ชันแต่ได้รอยยิ้มที่มั่นใจหรือหลายคนเนี่ยเอารูปตัวเองในอดีตมาบอกว่าฟันตรงนี้ต้องห่างนิดนึงต้องอย่างเงี้ยต้องบานออกอะไรเงี้ยคือเขาอยากได้เหมือนเดิมมากซึ่งเราก็จัดให้ได้หมดนะครับแต่ว่าก็ต้องมีการลองหลายครั้งจนกว่าคนไข้เนี่ยจะชอบและถูกใจ ซึ่งต้องบอกว่าทุกครั้งทุกเคสที่ลองเนี่ย ใช้เวลานานก็จริงแต่ก็ต้องตอบว่าเวลาทำเสร็จเนี่ยเมื่อคนไข้มีรอยยิ้มที่มั่นใจภูมิใจพี่หมอโชคก็บอกว่าก็ดีใจมากๆเลยแม้จะใช้เวลานานก็ตามทีแต่ในหลายเคสที่มาขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้พี่หมอโชคก็บอกอยากได้ฟันยุบเข้ามากๆแต่ฟันหน้ามันฟันหน้าล่างมันเป็นอีกแบบหนึ่งในหลายเคสที่ก็มีนะครับก็คือก็บอกคนไข้ว่าถ้าทำแบบนั้นจะไม่สวยแต่อยากลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือบางอย่างที่มันไม่ได้หรือมันไม่ดีเนี่ยเราก็จะแนะนำคนไข้เหมือนเป็นเหมือนญาติตัวเองเป็นเหมือนคุณแม่ตัวเองเลยก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับก็ต้องตอบว่าแผนการรักษาที่เป็น All on four เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกเคสทุกคนพี่หมอจะแนะนำนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าหมอทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ในทีมพี่หมอโชคเนี่ยจะมีหมอที่ทำ All on four เป็นทีมเล็กๆเองเฉพาะคนที่พี่หมอโชคเนี่ยเลือกว่าเออทีมนี้เนาะเป็น All on four แล้วเราไปเรียนด้วยกันที่ ลาเวโอ หรือบางท่านก็จะไปเรียนที่โปแลนด์มาด้วยกันซึ่งก็ต้องตอบว่าการทำ All on four ของพี่หมอเนี่ยคนไข้ต้องได้สิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรที่สุดนะครับเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีรอยยิ้มที่มั่นใจนะครับก็ต้องตอบว่า All on four เป็นแนวทางการรักษาหนึ่ง ที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับ ที่คนไข้เนี่ยตอนทุกวันนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีข้อดีคือได้ฟันเร็วมากๆนะครับ แล้วก็สามารถกลับไปมีรอยยิ้มที่มั่นใจไม่ใช้เวลานานนะครับ พักฟื้นน้อย ผ่าตัดรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็คือแบบเป็นสิ่งที่พี่หมอชอบมากกว่าตัวเป็นแบบเป็นซี่ๆเป็นซี่ๆยังชอบทำอยู่นะ เพราะว่าการแยกซี่แล้วการทำเป็นซี่ๆแล้วมันสวยคือมันสวยจริงนะครับ ก็แบบท้าทายตัวเอง เพียงแต่ว่า All Four เนี่ยมันจะมีข้อดีในกรณีคนไข้นะต้องการความรวดเร็ว ก็คงประมาณนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรนะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ